เตาอัมพร1ครับ เผา2เตาครับได้ถ่าน4เตานะครับ เตาข้างหลังเสร็จแล้วครับ เผาเมื่อเวลา8 โมงเช้านะตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมง 20 นาทีนะครับ ได้6 ชั่วโมงครึ่งนะครับ6 ชั่วโมงเกือบครึ่งนะครับ ตอนนี้ปากเตาผมเริ่ม หรี่ไฟนะครับให้ใช้ถ่านข้างใต้เตามันได้ ดีที่สุดนะครับ ถ่านใต้เตามีนะ หรี่ไฟให้อากาศมันเข้าให้เหมาะสมครับถ้าอากาศเข้าเยอะมันก็จะ ไฟข้างบนก็จะอากาศเข้าเยอะมันก็เป็นควันด้วยนะครับ การเผาไหม้จะมันอากาศเข้าเยอะเกินก็ มันจะพุ่งขึ้นข้างบนเร็วมากครับ นี่ผม ช่องเติมอากาศครับ นี่ฮะท่อ5 นิ้วครับ ท่อ 3-4 นิ้ว เตาสุดท้ายนะครับเตานี้ก้นถังจะผุมากนะครับพื้นเตาผุมากครับตอนนี้ปิดนะครับมันเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วต้องปิดนะครับ ปิดจนข้างบนยังมีไฟแลบๆอยู่นะครับมันยังไม่หมดจริงนะครับผมยังไม่ปิดข้างบนครับ ปิดข้างล่างนะครับ ไม้ลำไยครับ ไม้แห้งครับ ถ้าผมจะปิดเตานะครับพอจะเสร็จแล้วผมก็จะเอากระแผ่นนะครับปิดอย่างนี้ครับ แล้วก็ดินปกไว้ถ้ามันเสร็จนะครับ รอดินกบไว้ครับ ถ้าไม่มีควันนะครับไม่มีควันแสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีควันขึ้นมา แสดงว่าเตามันเสียงนะครับพอเราว่าเราเผาไม่เสร็จครับเตาถึงจะเสียงเรา เตาผมเผาด้านที่เป็นฝาเตานะครับก้นเตาเลยไม่มีปัญหาเรื่องควันนะครับควันไม่ปัญหาเรื่องรั่ว ใต้เตาผมก็ไม่เจาะรูครับ เป็นไส้เดียวเตาไส้เดียว ดูวิธีทำของผมครับที่ช่อง YouTube นะครับพิมพ์ค้นหาด้วยชื่อนามสกุลผมนะครับ หรือกดติดตามครับเพื่อดูคลิปการวิธีการทำเตาย้อนหลัง ไม่มีควันรั่วออกหลังเตานะครับเพราะว่าผม ใช้ก้นเตาจริงนะครับผมคว่ำถังลงนะครับคว่ำเผาด้านที่เป็นปากเตานะครับ ถ้ามันผุแล้วก็เปลี่ยนครับ อันนี้ไว้เสริมนะครับ ถ้ามันรั่วยิ่งรั่วยิ่งติดเร็วนะครับ เตานั่นนะครับเตาที่สี่เตาสุดท้ายนะครับ เตารั่วนะครับ กดติดตามครับเพื่อดูคลิปวิดีโอชุดเก่าๆย้อนหลังครับมีประมาณ140กว่าคลิปนะครับเลือกได้นะครับ เตาขนาด เล็กครับเตาขนาดใหญ่ เตา 4,000 ลิตรกับ 3,200 ลิตรนะครับ สร้างจากดินนะครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปนะครับ ช่วยกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ